ไปสร้างวินัยให้กับเขา ในประการ
ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ กิติประภัสร์ รองผู้บัญชาการตำรวจ ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บริหารงานจราจร พร้อมด้วยคุณการดาวัฒนายิ่งสมสุข ที่ปรึกษาฝ่ายการตลาดบริษัทวิริยะประกันภัยจำกัดมหาชน นายแพทย์แท้จริง สิริพานิช เลขาธิการมูลนิธิเมาไม่ขับ ผู้แทนสถานีวิทยุพิทักษ์สันติราษฎร์ สวพ เก้าหนึ่ง สถานีวิทยุจสร้อย ร่วมกันแถลงผลการพิจารณามอบรางวัลและเกียรติบัตรในโครงการอาสาตาจราจร เจ็ด วัน เจ็ด คลิป เจ็ด หมื่น ให้แก่เจ้าของคลิปวิดีโอที่ได้รับการคัดเลือกจำนวน เจ็ด คลิป พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์เปิดเผยว่าที่ผ่านมามีประชาชนได้ส่งคลิปวิดีโอเข้าร่วมโครงการ เจ็ด วัน เจ็ด คลิป เจ็ด หมื่น ซึ่งวัตถุประสงค์หลักของโครงการดังกล่าว คือให้ประชาชนทุกคนร่วมเป็นอาสาตาจราจร ประชาชนสามารถร่วมส่งข้อมูลพยานหลักฐานเมื่อเกิดอุบัติเหตุหรือการกระทำความผิดบนท้องถนนต่างๆผ่านทางกล้องหน้ารถหรือโทรศัพท์มือถือ โดยสามารถส่งคลิปวิดีโอผ่านทางช่องทางมูลนิธิเมาไม่ขับ ศูนย์โซเชียลมีเดีย สปกตร จสร้อย และสวพ เก้าหนึ่ง ในช่วง เจ็ด วันของการควบคุมเข้มในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งทางคณะทำงานเสริมสร้างภาพลักษณ์ของศูนย์บริหารงานจราจรตำรวจได้ส่งข้อมูลให้กับสถานีตำรวจในพื้นที่รับผิดชอบ ดำเนินการตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องทั้งหมดแล้ว ทางนี้โครงการนี้มีการดำเนินการต่อเนื่องและมอบรางวัลให้เป็นประจำทุกเดือน เดือนละ สิบ คลิป รวมเป็นเงิน ห้าหมื่น บาทต่อเดือน จึงขอประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนส่งข้อมูลพยานหลักฐาน เมื่อเกิดอุบัติเหตุหรือการกระทำความผิดบนท้องถนนต่างๆ ผ่านทางกล้องหน้ารถหรือโทรศัพท์มือถือ พร้อมแจ้งข้อมูล ชื่อที่อยู่ หมายเลขโทรศัพท์ ผู้แจ้งข้อมูล โดยทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะปกปิดข้อมูลของผู้แจ้ง